โอเคครับ เรียกได้ว่ามาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับBlue Lock 316 เนาะก็เป็นวิเคราะห์ต่อกันจากคลิปก่อนเลยนั่นเองนะครับ315 นะเนื่องจากว่าคลิปนี้เราจริงๆก็อัดเลยด้วยว่า ไล่ๆกันนะประมาณแบบ 2-3 วันนะครับผมเนื่องจากว่า315เนี่ยผมอัดตอนที่316 มันใกล้จะออกแล้ว แล้วพอ 316 ออกเนี่ยผมก็งั้นทำเป็น 2 คลิปต่อไปเลยก็แล้วกันนะครับผมโดยโอเคครับมาก็สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ไปอ่านมาเดี๋ยวผมจะทำการสรุปตัวหลุดง่ายๆให้ก็แล้วกันนะครับผมโดยเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับคือเรโอแม่งโกงจัดๆนะครับตามที่ผมทำนายไว้แทบจะเป๊ะๆเลยนั่นเองนะว่าเรโอเนี่ยแม่ง top 1ชัวร์ๆนะครับผมซึ่งมาใน part นี้เนี่ยคือโชว์ของชิปหายนะครับโดยก็อ่ะ สรุปง่ายๆนะครับผมตามภาพนี้เลยแล้วกันเนาะเรโอเนี่ยนะครับผมหลังจากก๊อปบาจิระมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าช่วยๆกันฝ่าแดนศัตรูไปกับหมดเลยนะครับกับตัวของบาจิระเนาะซึ่งก็นี่นะครับผมมาเนี่ยก็ช่วยกันเลี้ยงไปเลี้ยงมามันดูดิแม่งก๊อปเหมือนมากนะครับผมพอได้ไฟล์เต็มเลยไง นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต่อบอลไปเรื่อยๆใช่ไหมจนเหมือนมาถึงแบบเนี่ยแดนหน้าประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เข้า formation นะครับบุกกันมาถึง4คนด้วยกันนั่นเองนะซึ่งเรียกได้ว่าทำเอาคุโซะนะครับมันสมองทีมไนจีเรียเนี่ยเหวอแดกไปเลยแบบถึงแม่งจะเหวอไปไม่รู้กี่รอบแล้วมันก็ยังจะเหวอแดกอีกรอบนึงนะเพราะว่ามันสุดยอดเกินนั่นเองนะกับสไตล์การเล่นบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะที่แบบทุกคนยิงได้นั่นเองเนาะซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับไปเลยนะครับผมแล้วก็งงมากว่าสรุปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะแม่งกองหน้ามันรุดมาถึง4คนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับมาถึงฉากนี้กันบ้างนะครับผมตัวของเรโอเนี่ยนะครับจากตอนแรกเนี่ยวิ่งวิ่งมาเนี่ยเป็นแบบบาจิระโหมดใช่ป่ะเสร็จปุ๊บนี่นะครับคลายออกนะครับผมแล้วก็ได้เรียกได้ว่าทำการสวิตช์ทันทีนะเป็นจิงิริโหมดนั่นเองนะหรือโหมดจิงิรินะ Red Panther โหมดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งแบบโหแม่งกูดูตอนแรกนะ คือหน้าเหมือนคุโซะ <laughs> ช็อกนะครับมันจะตึงเกินไปไหมนะครับกอฟยันนี่นะครับผม 44 องศานะหรือว่า Golden Zone นั่นเองนะครับหรือว่ามุมทองหรือว่า Golden Angle นะมุมทองคำนะเรียกได้ว่าเตะปั่นเข้าไปเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่านี่นะครับกับท่า Red Sniper นะครับผมยัดเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าโอ้โห เข้าไหมเข้าไหมจังหวะนี้รออะไรล่ะครับไปแล้วเห็นไหมตามที่ผมคาดเดาไว้เลยนะครับใน EP ก่อนนะถ้าเกิดสมมติว่าใครได้ดู EP ก่อนเนาะก็คือผมได้ทำการเดาไว้นะว่าในส่วนของตอนที่300เท่าไหร่นะ17ป่ะหรือ316วะ316นะครับผมเรโอเนี่ยจะเป็นคนทำประตูต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป๊ะๆเลยนะมีอีกตัวนึงที่เดาไว้คือรินนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าอ่ะไม่เป็นรินนะเป็นเรโอนั่นเองนะครับผมตัวที่เดา choice หลักเลยนั่นเองเนาะ ก็นั่นแหละนะครับตรงนี้เรโอก็แบบดีใจนะบอกว่าฉันเนี่ย จะทำการชนะด้วยตัวของฉันเองเลยวันนี้นะครับผมประมาณนั้นนะเนาะแล้วก็นี่ครับโอ้โหเป็น super goal เลยนั่นเองนะครับทุกคนอึ้งนะครับผมฝั่งของ FI ไนจีเรียนะครับก็เรียกได้ว่าเริ่มจะแบบใจเสียหมดแล้วนะครับแล้วก็โอนาจิก็เดินเข้ามานะวันนี้ยังใจสู้อยู่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ flashback ในดิสนี้นะครับที่เรียกได้ว่าเขาปล่อยตัวหลุดออกมาเนี่ยแล้วก็ช่วยแปลให้เนี่ยขอบคุณมากจริงๆนะนะครับสำหรับดิส Weekly Shonen นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับได้ทำการพิมพ์ไว้นะครับผมว่า <laughs> it's over flashback now นะครับ they getting brutally killed <laughs> ก็แปลเป็นไทยประมาณง่ายๆก็คือมันจบแล้วนะ flashback มาแล้วลาก่อนไนจีเรีย <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมโดย flashback เนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าแบบว่า12 ปีก่อนนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมจูนี่เนนไมนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่า12 ปีก่อนนะ ก็จะเป็นในส่วนของตอนที่โอนาจิยังเด็กอยู่เลยนะครับผมไอ้ข้างนอกเขาก็เล่นบอลกันอะไรประมาณนั้นนะซึ่งก็โอนาจิก็ไม่ยอมไปเล่นด้วยนะคุโซะก็มาชวนนะครับผมแล้วก็นี่นะครับ มีเนี่ย flashback เนี่ยนะครับผมดูเนี่ยประมาณนี้นะแบบเศร้าๆนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าสุดท้ายนะครับคุโซะก็ชวนไปชวนมานะครับจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนว่าโอนาจินะครับจะเรียกได้ว่าออกมาเล่นด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะเนาะนะก็เรียกได้ว่า เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับผมแสดงความเป็นอัจฉริยะนะครับเสร็จปุ๊บก็เตะเข้าโกไปนั่นเองนะครับผมเสร็จปุ๊บก็นี่ครับตัดกลับมาปัจจุบันนะครับผมแล้วก็บทพูดออไมนะครับผมไดโจบุไม่เป็นไรหรอกนะทุกคน ทุกอย่างนะโอเคเพราะว่าวัตชิกะคิตานะครับผม เพราะว่าฉันอยู่ที่นี่นั่นเองนะ I am here นะซึ่งประเด็นก็คือมึงไม่ใช่ออไมนะครับพูดเสร็จปุ๊บ ราชา racist ของเรา อิซางินะครับ Demon King นะครับผมก็เรียกได้ว่า <laughs> จ้องตาเป็นมันแล้วจะได้พูดและ N-word นะ <laughs> แม่งเอ้ยโคตรโคตรน่ากลัวนะครับผมเรียกได้ว่าถึงกับ บอกมาใส่โอนาจินะครับว่ามึงอย่ายิงพยองให้มากนักนะ <laughs> ก็บอกไปนะไม่ใช่อย่างนั้นเราก็บอกไปนะครับว่า คนที่ยืนตรงหน้าของพวกนายเนี่ย คือฉันยังไงล่ะคือกูยังไงล่ะประมาณนั้นนะคือมึงจะให้เขาแบบมีใจสู้สักนิดก็ไม่ได้ใช่ไหมดีใจให้กูเห็นนะว่าพอไปแข่งกับอังกฤษแล้วมึงเป็นคนดีขึ้นมาทันทีไอ้อิซางิ ถ้าใช่นี่กูว่าไม่ใช่แล้วนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนแข่งกับอังกฤษมึงแบบไม่ได้ของขึ้นขนาดนี้นี่กูว่าไม่ใช่แล้วอิซางิมึงนี่เข้าขั้นหนักแล้วนะครับผม นะครับก็เรียกได้ว่าก็มีการล้อๆกันไปนะครับกับฟรอสซากิกับฟรอสโดนาซินะครับผม <laughs> เพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมนะครับในแมตช์นี้เลยนะ <laughs> ซึ่งก็เลยนั่นแหละนะครับ โดยโอเคมาเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์กันได้นะครับผมโดยส่วนตัวนะผมคิดว่ายังไงเนี่ยมารอบก่อนแม่นใช่ไหมผมเดาไปว่าเรโอเนี่ยจะทำสกอร์โกใช่ไหมซึ่งก็จริงนะครับผม มาในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำการทำนายไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น2ตัวด้วยกันนะครับจะเป็นในส่วนของรินนะครับผมไม่ก็อิซงินะแต่ผมมองว่าอิซงิเนี่ยจะเป็นคนทำโกท้ายมากกว่านั่นเองนะสำหรับโกที่3นะครับผมส่วนจิงิรินะครับผมแล้วก็ สมมุตินะในกรณีที่อิซงิรินยิงแล้วรินไม่ได้ยิงใช่ไหมก็จะเป็นจิงิริรินเนี่ยผมว่าน่าจะได้ไปโชว์ในแมตช์อังกฤษนะครับผมเสร็จปุ๊บในส่วนของอิซงิก็จะปิดท้ายแมตช์อังกฤษอีกรอบนึงนั่นเองนะเหลือจะเป็นอิซงิเปิดแมตช์อังกฤษไปก่อนนะครับแล้วก็เป็นรินจิงิริอะไรประมาณนั้นเองนะจะแบบจิงิริโชว์โหดนะไปยิงปิดท้ายเหลือจะยิงลูก2นี่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับผมแล้วก็กองหน้าที่เหลือมีอีกปะ ก็คนที่ไม่ได้โชว์บทอย่างเช่นตัวโจ๊กเกอร์เช่นแบบอะไรอะบาโรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอต่อไปนะครับผมก็โอเคครับเอาเป็นว่ามาจบคลิปได้แล้วนะเอ้ยยังไม่จบสิแม่งไงกูติดปากนะ <laughs> เพิ่งจะวิเคราะห์ลูกยิงไปเองนะครับผมเรามาต่อกันทางด้านของเรโอกันบ้างนะโอ้โหช่วงนี้แบบ แก top form จัดอะแบบแล้วคือสวิตช์ได้แบบคล่องมากนะครับผมเรียกได้ว่านึกได้เลยนะนี่ขนาดแค่2ตัวแม่งยังโหดตึงขนาดนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะว่าอย่าลืมว่าแกก๊อปไป23คนนะครับมันจะเวอร์ขนาดไหน นะครับผมซึ่งก็ สุดติ่งจริงๆนะสำหรับเรโอมิคาเงะของเรานะครับตอนนี้นี่เรียกได้ว่าเทียบกันระหว่างเรโอตอนนี้เนี่ยกับนางินะครับผมส่วนตัวนะเอาแบบนางิยุคทองเลยนะเว้ยแบบนางิ prime age อะตอนที่แบบนางิแม่งแบบไฟแรงๆยังไม่ชนะอิซึงิอะไอตอน Five Stage Fake Valley อะส่วนตัวผมยังมองว่าเรโอตอนนี้แม่งเก่งเลยนะผมว่าเรโอตอนนี้มันเวอร์เกินเลยมันเวอร์เกินแบบเวอร์เกินจริงๆนะครับคือแบบ มันสุดเกินนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่านั่นแหละนะครับคือไม่น่าจะมีใครหยุดเฮียแกได้แล้วถ้าแบบว่าเฮียแกเอาจริง 100% อย่างนี้นะพ่อมึงไง <laughs> มึงแบบพอแบบเจอศัตรูเยอะๆใช่ไหมก็แบบว่าเป็นจิงิริไงเอ้ยไม่ใช่จิงิริเป็นบาจิระไงก็เลี้ยงหลบได้หมดนะพอเจอ one on one ก็สลับเป็นยูกิมิยะนะเป็น one on one emperor นะผ่านไปได้เสร็จปุ๊บไปถึงหน้าโกมึงก็อะไรใช้เป็นเปลี่ยนเป็นลินแม่เป็น Predator Eye แล้วก็ยิงซัดเข้าไปมึงบ้าหรือเปล่าอ่ะบ้าไปแล้วเธอไม่โกงศาสตร์นะครับผม <laughs> โกงเกินนะครับผมเกินจริงๆนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเมื่อกี้เสียงแจ้งเตือนผมนะไม่มีอะไรนะถ้าเกิดสมมติเข้ามาขออภัยด้วยนะโอเคครับแบบว่าไปจบคลิปได้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ๋อใช่ก่อนจบคลิปวิเคราะห์ตอนหน้าเล็กน้อยนะครับผมคิดว่าตอนหน้าเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของโอนาจิอาจจะได้ยิงไม่ก็อาจจะเป็นแบบว่า Blue Lock Smash ไปเลย 3-0 นะครับผมแล้วก็แบบโอ้ชิบหายสิ้นหวังแล้วก็ไปต่ออังกฤษนั่นเองนะสำหรับอังกฤษนะก็โอเค นะครับผมส่วนนี้ก็คงต้องขอลากันนั่นเองนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์ sub นะอย่าลืมกดไลค์เอ้ยแม่งกูคุยไม่รู้เรื่องแล้วนะครับผมส่วนนี้ก็เข้าที่ถอมาเยอะๆเนาะผมรอคุยกับทุกท่านอยู่นั่นเองนะครับส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ